ท่านผู้อ่านนะท่านผู้ฟังทั้งหลายตอนนี้ก็ยังเป็นวันที่25พฤษภาคม2533เป็นตอนที่สองเสียงแห้งไปหน่อยเพราะว่าวันนี้ป่วยมากแล้วก็ต้องล้างท้องพอนึกพมดคืนคงดีเป็นเจ้าหน้าที่ทำการล้าง พระครูอัพระครูประหลัดอันตนันก็มีหน้าที่ถือหมอ้อหม้อน้ำายืนอยู่แล้วอุ้มลุกขึ้นเวลาจะลุกขึ้นจากที่นอนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าขาจันยันตัวไม่ไหวแต่ที่ต้องทำก็เพราะว่าจะได้ทิ้งประวัติไว้เพราะความแก่มันมีมากแล้วนอกจากแก่ความตายก็ใกล้เข้ามา เวลานี้โรคหัวใจกำลังกำลังเข้ามากวนใจอย่างหนักแล้วก็โรคเก้าหายไปโรคหัวใจมาใหม่ความตายจะเข้ามาถึงอะไรก็ไม่แน่คนไม่โรคหัวใจตายง่าย <c oughs> <c oughs> ก็มาคุยกันมาคุยกันมาตอนนี้ให้ชื่อว่าอุปสรรคในวัดว่าคนในวัดในบรรดาท่านพุทธบริษัทที่รับฟัง ในนามคลรกศิษย์ของพ่อป่านี่ไปไหนก็มีชื่อเสียงมีคนเคารพนับถือยกย่องว่าท่านเป็นพระดีด้วยกันทุกองค์แต่ว่าพระในวัดก็มีสี่ประเภทหนึ่งอุกติตันยมีปัญญาดีมากมีปฏิภาณดีมากสนใจในธรรมะปฏิบัติขององค์ทุนเด็พปะสสมาธรรมพุทธเจ้า ถ้าก็ฉลาดเพราะสองวิปติตนยูคนที่มีศรัทธาดีมีบารมีดีแต่ว่ามีปัญญาน้อยไปนิดหนึ่ง <c oughs> พวกนยยะ <c oughs> ได้รับฟังคำสอนว่าปั่นแล้วต้องฟังหลายหลายหนจึงปฏิบัติไมครบถ้วนพวกปทะประมะพวกประเภทบวชตามประเพณี <c oughs> ท่านพวกนี้ไม่มีอะไรมากวิธีปฏิบัติของท่านก็คือผัดหน้าแต่งตัวบางครั้งก็หน,นีไปร้องเพลงเสยบ้างทำอะไรทุกอย่างไม่ต่างครวาดเจ้านั้นบรรดาท่านพุธบธิริสัทระเบียบนี้ก็เป็นระเบียบของวัดทุกวัดในแม้แต่ในปัจจุบันในเมื่อท่านผู้ใหญ่ดีก็จงอย่านึกว่าลูกน้องดีเหมือนกันทุกท่าน แล้วที่ชั่วก็มีที่ดีก็มากกรงความว่าเมื่อเข้าไปถึงวัดการไปทุด,ดงบรรดาท่านพุทธบริษัทตแม้จะมีดพับต้องมีเล่มเล็กๆแล้วก็หักปลายไม่เป็นอาวุธมีดโกนก็นําไปไม่ได้เพราะเป็นอาวุธได้เป็นว่าไปไปไปทุด,ดงตั้งหลายเดือนแต่ถ้าว่าเวลากลับมาผมก็ยาวไม่ได้โกน พอเข้ามาในวัดสุดนัขที่เคยเลี้ยงไวมันก็จําไม่ได้มันวิ่งเข้ามากระโชคเหา่าแต่พอเข้ามาใกล้มันจํากลิ่นได้มันก็เลิกเหา่ามันก็บอกมันก็คลานมันก็ต้อนรับก็โดดต้อนรับคยมาถึงในวัดกระตรงไปหาหลวงพ่อปาน <c oughs> แขกกาลังมากไปถึงก็กราบท่านท่านก็บอกว่าพระสามองค์นี้เขาฝึกทุดโดงบอกข้าญาิโยม ยาโยนจะแปลกจากพระสามองค์ในหนึ่งผมจาวกลักสองสะพายอสองแบกกรดแล้วก็สามมีย่ามสี่มีการน้ำห้ามีบาด <c oughs> ผมที่ยาวอย่างนี้ก็เพราะว่าการไปทุดงน้ำม่โกนไปไม่ได้ปรงผมไม่ได้ก็ต้องปล่อยไว้ตามสภาพ เมื่อกราบท่านก็รายงานให้ใหท่านทราบว่าการมาอยู่ในป่ามีความสุขดีไม่มีอะไรเป็นอันตรายท่านก็ยิ้ม <c oughs> ท่านยิ้มแล้วอันไม่หายญาติโยมบอกว่านี่พระของฉันโกหกท,ทั้งทั้งที่ไปทูดดงมาแล้วนี่ยังโกหกนี่เอาดีก็ไม่ได้ <c oughs> พอฟังอย่างนั้นก็ตกใจคิดว่าไอ้นี่เราโกหกอะไรท่าน ท่านก็บอกว่าหลังจากที่พวกเธอไปอยู่ที่หลังผักไห้ในเขตเสี้ยวอาจารย์ในวันหนึ่งเธอปวดที่สามากใช่ไหมก็กราบท่านบอกว่าใช่แล้วท่านถามว่าแลท่านก็ทําไมจึงบอกว่ามีความสุขดีก็กราบเรียนท่านบอกว่าพระอินทร์ท่านมาช่วยรักษาให้ท่านก็ถามว่าพระอินทร์มารักษาให้ได้ห้อะไรไว้บ้าง <c oughs> ก็กราบเรียนท่านกองโรงว่าให้วิชากอบโรคทิ้งท่านก็ถามว่าก่อนที่จะกรอบโรคกรอบโรคทิ้งต้องทาต้องมีวิชามีครูไหมเก็ต้องตอบว่ามีครูมีธูปสามดอกมีเทียนหนักปาดหนึ่งเล่มมีดอกไม้สามดอกแลาเงินหนึ่งสลึงเ้าบอกถ้าอย่างนั้นดีแล้วสถานทั้งกายถามญาติโยมว่าใครต้องการจะรักษาโรคบ้างนี่ไม่ต้องพักกันแล้วนะ รักษาโลกตำราที่พระอินทร์สอนพระใครต้องการไหมญาติโยมยกมือเพิกยกมือพนมนะมึงต้องการครับโกต้องการค่ะว่าก็เป็นแถวแถวในที่สุดเมื่อปยก็ให้สันแดงเอาเลยทำการรักษาได้เลยเมื่อญาติโยมทั้งหลายจัดสถานที่จัดเรียบร้อยและตามระเบียบแล้วมีของทุกอย่าง ก็เ,เลยทำพิธีกอบไม่ทานก็มีคนคนหนึ่งบอกว่าปวดทิสามากพอกอบทิ้งสามครั้งทสรัดหัวเป็นการใหญ่สลัดหัวหา,หาการปวดปวดทิศะก็เป็นน้ว่าไม่ปวดทิศะการปวดทิศะหายไปวันนั้นก็เลยต้องทําวิธีการกอบกันเป็นการใหญ่เป็นว่าคนที่มีโรควันนั้นประมาณร้อยคนเสร็จ มีคนหนึ่งปวดท้องกำลังปวดมากเพราะกอบสามครั้งทิ้งก็หายก็ครความว่าวันนั้นได้เงินหลายสลึงได้เงินร้อยสลึงกว่าแล้วก็นำไปถวายหลวงพ่อปานพระปานท่านบอกว่าเขาถวายเธอก็เลยบอกว่าพระอินทร์ได้บอกว่าเงินนี้ใช้ไม่ได้ต้องทําบุญผู้ทิศส่งสนั้นกับท่านภูมิคุณท่านเาท่านเป็นครู พอไปก็ยิ้มเออทําถูกแล้วทําถูกแล้ว <c oughs> แต่ว่าวิชากรอบนี้ต้องปฏิบัติตามครูสอนเด็กขาดนะเงินสลึงหรือเลวดอกไม้ก็ดีทุกเ่งก็ดีจะเว้นไม่ได้เด็กขาดหลังจากนั้นท่านก็สั่งให้ไปพักเมื่อเข้าที่พักก็ปรากฏว่าที่พักที่เดิมที่พักอยู่รกรุงรังไปหมด บรรดาท่านพวกพระประทัปรมะไปนั่งเล่นนอนเล่นทำสกปรกซะเยอะแยะก็เริ่มวางจดจะกวาดพื้นที่ก็พอดีเห็นหลวงวิมาหลวงวิก็บอกว่าไม่ต้องกวาดครับเดี๋ยวพนจัดการเองพวกท่านอภาออกเรื่องจีวรออกลงผมกันกันแล้วกันต่างคนก็ต่างก็ช่วยกันโปรง ถ้าจำลองเ <c oughs> มื่อปลงผมเสร็จก็ปรากฏพื้นที่เรียบร้อยดีทุกอย่างที่นั่งที่นอนเรียบร้อยเตาของเตาต้มน้ําต้มทาเรียบร้อยน้ําก็มีเสร็จเรียบร้อยแต่ลงวิหายไปแล้วก็ปแปลว่ามีความสุขแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทอุปสรรคใดๆของนักปฏิบัติจะยิ่งไปกว่าอุปสรรคของคนนี่ไม่มี ท่นบรรดาพระผู้ปฏทะประมะทั้งหลายก็เห็นหน้าเขาเขาก็เรียกว่าเอ้ยพระอรหันต์มาแล้วโว้ยพระโสดาบันมาแล้วโว้ยอะไรก็ตามผู้วิเศษมาแล้วโว้ยเลยพูดโยนกุนใจท่านี้บรรดาท่านทั้งหลายท่านอาจะมาบอกแล้วว่าพวกเรายังไม่ดียังเป็นท้ายของนิวรณ์ นักปฏิบัติทุกคนก็จําไ้นะคําว่านิวรนนี่แปลว่ากิเลสหยาบที่ทําบัญญา้ถอยหลังเมื่อเขาพูดบางครั้งบางคราวจิตใจก็ยับยั้งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าบางคราวก็ชักไม่ชอบใจเหมือนกันในเมื่ออาการไม่ชอบใจเกิดขึ้นจิตก็มัวหมองก็ต้องมีการซักซ้อมกันอยู่เรื่อยๆแต่พระบางพวกก็พูดยียวนต่างๆนาน,นา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคราวาดในตำบลบางนมโคเองนะไม่ใช่จะนนมีคนมีคนมีความเลื่อมใสใน,นพระปานทุกคนที่เลื่อมใสก็มีไม่เลื่อมใสก็มีทั้งท่านที่ท่านดีขนาดนั้นที่ไม่มีความเลื่อมใสก็าหาว่าอาตมาสามคนมีบ้ากระรองความอาการพูดคุยกับใครต้องทำถนอมถ้อยคำ พขาถามความเป็นมาว่าวิชากรอบลบกรอบหปผมีิเวลานี้ผมไม่มีสตังกรอบให้โดยสตังทีก็เลยนึกในใจว่าจะพูดให้เขาฟังว่ากรอบให้มีสตังน่ะกรอบไม่ได้แต่กรอบให้ตายในกรอบได้พอนึกในใจแค่นี้ก็ดนยินเสียงว่าก,กาดบอกอย่าทำนะถ้าทาเข้าเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างทีจะมีโทษใน,ในทางนฐานฆ่ามนุษย์ก็เลยหยับยั้ง เป็นนั้นว่าการอยู่ที่วัดบรรดาแทนพุทธบริษัทไม่มีความดีตะนนึกอยากจะอยู่ในป่าแต่วิธีที่ปฏิบัติอยู่ในวัดในเมื่อเข้าถึงวัดแล้วเราก็วางภาระของทุดดงแต่ก็ยังกินข้าวเวลาเดียวตอนเช้าก็ไปบินบายกับเขากลับมาก็ยังไม่กินข้าวพร้อมอาหารทั้งหมดที่ได้มาก็ให้กับฝนคลางหมด แต่าว่าอาหารที่กินเองเมื่อเข้ามาอยู่ในปา่าช้าก็วินาบาตใหม่เท <c oughs> วดานางฟ้า่างเอาใส่บารให้กินตามเดิมกินอาหารเขาท่านมีความสุขพระบ,บางองค์ที่มีความเฉลาดยก็สงสัยว่าอาหารตอนเช้าท่านได้มาท่านใส่ท่าน,ท,าน,ท,านท่านไว้ส่วนกลางหมดแล้วท่านฉันอะไรก็เตอบว่าผมมีอาหารส่วนหนึ่ง สำหรับฉันผมมีอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่ว่าในวัดเวลานั้นจริงพระที่มีกรรมฐานเก่งมีอยู่สององค์แล้วนอกจากหลวงพ่อปานแล้วก็มีหลวงพ่อเล็กลองลองมาก็มีพระอาจารย์ฉัตรพระอาจารย์ฉัตรนี่เป็นนักปฏิบัติเข้าประชาทุกคืนความจริงอาจารย์ฉัตรที่ท่านไม่่อยรู้หนังสืออ่านเสือไม่ออกมาก่อน <c oughs> ต้องมาเรียนหนังสือเมือณะันหบทแต่ว่าการปฏิบัตินี่เก่งมากเอาจริงเอาจังคนเอาจริงเอาจังประเภทนี้คนเขาก็ไม่ค่อยนิยมเหมือนกันกรงความท้าทามองค์อื่นมีไหมถ้าองค์อื่นก็คงขอตอบว่าเวลาที่นวพ่อปานประกาศขึ้นกรรมฐา,านสมาทานกรรมฐา,านเขาก็สมาทานด้วย แต่ถ้าว่าเลิกมาแล้วจิตใจเขาเติมทําไปสมาธินั่นคือรักผู้หญิงอยากจะรวยบ้างอยากจะพบคนสวยบ้างอย่างนี้เป็นต้นคือว่าเป็นเรื่องธรมธรมดาธรรมดาดยเฉพาะอย่างยิ่งมักจะคุยกันเรื่องรวยอยากจะรวยอย่างนั้นอยากจะรวยอย่างนี้เป็นโลกีวิสัยเรื่องการเข้ามาอยู่ในวัดก็เต็มไปด้วยอปุปสรรค แต่ก็เป็นความดีคิดว่าเป็นความดีก็เพราะว่านักมวยถ้าเป็นเพียงซ้อมมวยอยู่คนเดียวบนยอดเขาก็อาจจะคิดว่าตัวเองเก่งเป็นเจ้าโลกเป็นแชมป์โลกไม่มีใครสามารถจะสู้ได้เพราะไม่มีใครจะสู้ด้วย <c oughs> แต่ถ้าขึ้นชกเวทีขึ้นเวทีจริงๆอาจจะแพ้ตต่ยกแรกก็ได้แล้วไปทันเต็มยกชั้นใด พระโทษดงที่อยู่ในป่าก็เช่นเดียวกันไม่มีใครไข่คอไม่มีคนไข่คอสักคนเพื่อนกันสามคนก็คุยเหมือนกันหมดคุยถึงผลการปฏิบัติแต่ละวันแต่ละวันใครพบอะไรบ้างใครมีอารมณ์อะไรบ้างพูดกันโดยเฉพาะนอกจากนั้นเวลาว่างก็มีเทวดามีนางฟ้ามีพรหมมีพระท่านมาคุยถ้าก็คุยในผลการปฏิบัติก็มีแต่อารมณ์ชุ่มชื่น ท่ามาอยู่กับคนเข้าก็กระทบกับอารมณ์ต่างๆที่เรียกว่าเนอวานิวรห้าประการกระทบกันอย่างหนักหนึ่งความสวยของคน <c oughs> คนที่มีเพศตรงกันข้ามพูร่างหน้าตาดีดในเมื่อกิเลสมันยังมีก็อาจจะชอบเขาได้แต่ว่ากำลังใจแต่นึกชอบมาอะไรอีกสักว่าเดี๋ยวหนึ่งแล้วก็รีบตัดทันที วิธีตัดไม่ยากคือคิดว่าเวลานี้เราเป็นพระเรายังไม่มีโอกาสจะแต่งงานกับใครในการที่ไปรักเขาเขาจะรักเราเปล่าถึงแม้ว่ารักก็ไม่มีไม่็นการสมควรเพราะเราเป็นพระเอาง่ายๆแบบนี้ถ้าเห็นคนที่เขาแก่กว่าแก่กว่าไม่มากเอาที่ว่านี่เขาเป็นพี่จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม แก่กว่ามากแต่อ่อนกับพ่อกับแม่เขาึกว่าเขาเป็นหน้าแล้วเป็นเป็นอาคราพ่อกับแม่คิดว่าเขาเป็นลุงบ้างเขาเป็นพ่อบังถ้าเจ๊ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามที่อ่อนกว่าเขาคิดว่าเขาเป็นน้องต้องใช้อารมณ์แบบนี้อยู่นานเพราะภาษาประเภทนี้มันหนักต้องใช้อารมณ์แบบนี้อยู่ประมาณสักเดือนเสษ็จจิตจิตจึงท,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 ทรงตัว <c oughs> เริ่มอารมณ์บางเฉยในร่างกายของคนได้บางแล้วพอสมควรแต่ว่าไม่ได้เฉยได้ทั้งทั้งหมดบางทีเผลอแวบ,บมันก็เอาเหมือนกันนี่จะได้พูดให้ท่านไหนฟังว่าถ้าดินข่าวใครเขา,ขา,ขาพูดเรื่องราวต่างๆตามที่ขินที่อ่านมาแล้ว <c oughs> ว่ามีประสบการณ์แบบนั้นมาแล้วเป็นผู้วิเศษนะแยะเพิ่งเชื่อมันยังเลวอยู่แล้วก็ประการในสองอารมณ์ที่ไม่พอใจ มันก็ยังมีอยู่บางครั้งบางคราวในเมื่อถูกเหยียดหยามบ้างถูกพวกพระเสเพรพวกกระทบกระแทกบ้างบางครั้งก็ไม่พอใจ <c oughs> อันนี้ก็เป็นอารมณ์เลวคือเป็นนวิวณนตัวที่สองสำหรับนวิวณนตัวที่สามคือความง่วงเขาไม่จำเป็นง่วงอะไรก็นอนมาน,นั้นภาวนาให้มันหลับไปหมดเรื่องราว เราตั้งใจภาวนาแต่มันอยากจะง่วงก็เลยนอนภาวนาให้ามันหลับไปก็หมดเรื่องกันเพราะการว,ว่าก่อนจะหลับจิตถ้าสงบไม่ถึงฌานมันไม่หลับถ้าจิตสงบถึงฌามนมาเไรมันจึงจะหลับแล้วถ้าหลับได้ในขณะที่ภาวนาอยู่ก็ถือว่าเป็นการดีที่ต่อมาอีกอันหนึ่งคืออารมณ์ฟุง้งซ่าน อารมณ์คิดไม่พอใจบ้างอารมณ์คิดพอใจบ้างอยากจะได้อย่างโน้นอยากจะได้อย่างนี้ครับไม่อยากจะได้ไม่ใช่อยากรวยอยากจะเป็นบโสดาใหญ่เป็นสิทธาคาใหญ่เป็นนาคาอยากจะเป็นอรหันต์่นี้ก็เป็นต้นอยากจะสร้างโน้นอยากจะทํานี่อยากจะทําให้มันดีที่สุดที่หลวพ่อปานท่านทําอยู่แล้วอยากจะช่วยท่านให้มันดีขึ้นมันไวขึ้นไอ้ตัวนี้เป็นอารมณ์ฟุ้งซ่านเป็นิีวณนตัวที่สี่ เป็นอารมณ์เลวน่ความสงสัยนี่ไม่ต้องพูดกันเลิกสำหรับนิวรณ์ตัวที่ห้า่ี่ตัดได้ร้อยเปอร์เซ็นก็ลงความว่าเข้าป่ามาตั้งหลายเดือน <c oughs> ชนะความชั่วได้ตัวเดียวคือตัวสงสัยตั้ต่อมาการปฏิบัติการปฏิบัติก็เหมือนธรรมดาธรรมดาเป็นกันเองทุกอย่างแต่ถ้าว่าข้าวกินเวลาเดียว กินข้าวของท่านที่มาใส่บาตรให้เป็นกรณีพิเศษถ้าพูดอย่างนี้ถ้าคนสมัยนั้นเขายังมีชีวิตอยู่เขาไม่เชื่อ,อเพราะเพราะว่าพวกเราต้องปกปิด <c oughs> ถ้าไม่ปกปิดพวกนั้นก็จะบาปมากขึ้นจะหาว่าโกโหกหมดเท็ดดนการต่างๆกรวรองความว่าต้องปกปิดท่านที่รู้จริงๆก็คือหลวงพ่อปาน เ่งานประจำก็คือว่าอยู่กับหลวงพ่อปานเวลาหลวงพ่อปานรับแขก<ม>ก็อยู่ใกล้ๆท่านเพราะว่าท่านต้องการอะไรจะใช่อะไรเราก็ยอมรับแล้วก็นนะที่หลวงพ่อปานรับแขกก็นั่งดูแขกไปด้วยจะเป็นคนหนุ่มจะเป็นคนสายจะเป็นคนแก่เป็นคนวัยกลางคนก็ป่วยเหมือนกันหมดทุกคนก็ประกาศแต่ทุกขเวทนาบางคนก็มาปรารเรื่องความเป็นอยู่ ตอนนี้ก็ใช้อารมณ์ของอริยสัจ <c oughs> <c oughs> ว่าที่พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่เกิดมาในโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ที่เป็นความจริงในเมื่อมันทุกข์อย่างนี้แล้วชายและหญิงทุกคนจะมีชีวิตจนนานไหมแต่ว่าทุกคนที่มานี่แปลกไม่มีใครคิดถึงความตายคือคนก็พูดอยากจะทำกินอย่างน้นอ,อยากจะทำกินอย่างนี้อยากให้นุกงปานช่วย ทาให้มรวอย่างนั้นห้มัวอย่างนี้ก็คิดในใจว่าพวกนี้เวลาความตายเข้ามาใกล้เต็มทีทำไมจะไม่คิดในงานอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าหลวงพ่อปานใช้ให้รถตำมนเวลาเที่ยงการถํำมนก็ผลัดกันรถเพราะคนมากๆเหนื่อยมากเหมือนกันคนตักน้ำใส่ตุ่มเขาก็เหนื่อยเขาต้องมีหลายคน <c oughs> เพราะถ้าน้ำมันไกล แต่ถึงเวลารถตำรวจก็มัต้องว่าคาถาอะไรแต่บางคราวคนที่ก็มีอารมณ์เครียดมากจากการป่วยเพื่อมีทุกขเวทนามากท่านก็เรียกดิงดำเอ้ยไปช่วยกอบโลกเขาทิ้งทีว่าเลยกรอบเรียนหลวงพ่อบอกว่าค่าครูครับท่านก็บอกเขามีสตังสลึงไหมถ้าจนมากไม่มีฉันจะออกให้ ท่านก็จัดดอกไม้ทุกเทียนให้เสร็จถ้าเขามีสตังสเลึงใส่เขาก็ใส่ถ้าเขาไม่มีตตังตเหลืองใส่นุวปาอนก็ใส่ให้พระธรมมาก็ไปวางที่หน้าพุทธรูปกราบพระนึกถึงพระอินทร์ท่านนึกถึงพระพุทธเจ้านึ้วปลอินท่านก็ไปกรอบให้พอกรอบเพียงสามครั้งโรคเกิดหายจากอาการอาการที่เป็นหายทันที <c oughs> ว่าจะหายตลอดไปอไ้นตลอดไม่ทราบแต่เวลานั้นหายกันแน่ ตอนนี้สำหรับวิชากอบโรคทิ้งนิบรรดาแทนพุทธบริษัทอาตมาจําเป็นต้องเลิกก็ทําได้ไม่นานนักคนที่ทําให้เลิกก็คือพวกพระที่เป็นปัทะประมะก็เพื่อนๆกันบทรุ่นเราเขาเดียกันบ้างบทรุ่นพี่บ้างบทรุ่นน้องบ้างเธอไม่สมบายก็มาวานให้กอบโลกก็มีหลายๆท่านที่ปฏิบัติตามระเบียบ ก็มีรุ่นพี่อีกสามคนไม่ยอมทำตามระเบียบบอกทำเทาไ่วะเราเป็นพระด้วยกันไม่ไปไลหน้าอาตมาก็เกรงใจก็ไปกอบให้ท่านขวายพอท่านหอยปวดไม่ชาเราก็ปวดแทนต้องหาสตังมายกครูมาไหว้ครูเป็นสองเท่าหายไม่ชาก็มีมอีกโดยก็แบบนั้นสามองค์ พอถึงสามวาระทันของก็มาบอว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลิกใช้วิชานี้ว่าคนเลวๆประเภทนี้มีอยู่คุณไม่ช้คนนี้เขาแย่เพราะถ้าไม่ไหวครูอาการประเภทนั้นโรคนั้นจะเข้าตัวคุณถ้าบาังเอิญเขาเป็นอย่างใดอย่างหนึง่งขึ้นมาที่เป็นโรคที่ร้ายแรงคุณก็ไม่สามารถรักษาหายได้จะมีทุกขเวทนาหนัก ความจริงวิชานี้เป็นที่น่าเชื่อใจบรรดาท่านผู้ฟังกระธรามก็ดีใจเหมือนกันถ้าวิชานี้ยังมีอยู่ก็คงไม่มีเวลาหยุดก็ต้องใช้การกอบกันเลื่อยไปและเปรนการที่สองคนก็คือคนคนที่เคารพในระเบียบวินัยก็มีอยู่คนที่ไม่เคารพในระเบียบในระเบียบวินัยก็มีอยู่ ในไม่ช้าก็จะไปพบกับคนที่ไม่มีระเบียบวิน,นัยถ้าไม่ทําให้เขาก็จะโกรธทีนี้ถ้าทําให้ก็โทษก็เกิดกับเราในที่สุดความดีด้านจิตใจก็จะสลายตัว <c oughs> เพราะงานอื่นไม่ต้องทําเอาแต่ง,งานกอบแค่ง,งานกอบอย่างเดียวมีสมาธิแค่กอบ ไอตัวกําลังที่ใช้การตักกิเลสที่เป็นสมุทเทวาหันมันก็จะไม่มีมาก็เป็นน่าถือว่าเป็นความดีส่วนหนึ่งเป็นการเชื่อเดว,วาเทวดามีความรู้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอินทร์ท่านรู้จริงๆท่านมีความสามารถจริงๆที่ท่านให้วิชานี้แล้วก็ทําให้หายไปหลายคน <c oughs> นี่นก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถของหลวงวกิก็เก่งจริงจริง สามารถปรับพื้นที่ให้เรียบราาไปแบบสบายๆการอยู่ป่าชาเวลานั้นก่อนจะไปมลกรงลางทางหายากลงวิมาจัดการทำทางให้เรียบร้อยเป็นสามสายเดินไปหาการสบายไม่มีหนามไม่มีฝากไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคทั้งหมดเดินกลางวันก็ได้เดินกลางคืนก็ได้ไม่ต้องใช้ไฟฉายก็ได้ถ้าเวลาเดินไปไม่ใช้ไฟฉายก็จะมีแสงเรืองๆสว่างๆเล็กน้อย คล้ายๆกัแสงพระจันทร์ขึ้นน้อยๆพอเห็นทาง <c oughs> ทางั้งๆที่อยู่ในป่าภัยอันนี้ก็เป็นความสุขบรรดาท่านพุทธบริษัทแล้วอุปศัรคในวัดก็ขอคุยกันแค่นี้ก็พอแล้วก็มั้งเวลามันเหลือทั้งสองสามนาทีก็จะคุยอีกสักนิดหนึ่งเมื่อกลับมาวัดเขาบินาบาทเดินกัน ก็เป็นการบังเอิญว่ามีญาติโยมคนหนึ่งมาจากกรุงเทพซื้อเรือยาวให้ล่ำหนึ่งเพราะว่าสำหรับท่านสามองค์นี่ครับก็ใช้เรือยาวบินาบาทเวลาเวลาหน้าแรงเข้าบินาบาทเดินเราก็บินาบาทเรือไปใไกล้ๆกหัววัดไทยวัดนิดหน่อยก็ปรากฏว่ามีญาติโยมพู้ทำบริษัตวไม่แค่ไม่กี่บ้านคนใส่บาทไม่เกินหกบ้านไปใไกล้กลเพราะถ้าขึ้นไปไกล พ่าเดี๋ยวพระบินาบดเดินเขากลับมาเขาจะคอยไปแต่เพียงบ้านที่เขาไม่สามารถจะใส่บาตรพระบินาตเดินได้แต่เพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทธบริษัทอาหารก็เต็มหัวเต็มท้ายไม่ว่าแกงที่หลวงพ่อปา,านจะต้องแกงทุกวันก็ไม่ต้องแกงพอกินพอใช้ทั้งนี้เป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะบุญบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าช่วยถ้าถามว่าไปบิณาบบารกระทาอะไร ก็บอกไว้แต่ตอนตอนน้นว่าอีทิปิโสพระกราหลังสมาสมปโทว่าหมดจบภายเรือไปก็ว่าเลยไป,ไปนึกในใจเรื่อยไปเขาใส่บาตรปั๊บเวลาที่เขาจะใส่บาตรก็นึกในใจว่าขอท่านผู้มีคุณจะมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีการคล่องตัวในการทรงชีวิตแต่ว่าข่าวนี้ไม่ช้าก็ถึงลวงพ่อปานเมื่อสองเดือนผ่านไปก็ปรากฏเขาไมา่แจ้งหลวงพ่อปานทราบ ว่าเมื่อก่อนนี้ผมมีการฝึกเครื่องมากหากินไม่สะดวกค้าขายไม่ดีพพระสามองค์นี้ไปตบัดบินตะบาายข้าใส่บาตึงข้าวหากินคล่องซื้อง,ง่ายขายคล่องมีกาไรดีพอถึงฤด,ด,ดูการทํานาทำนาเวลาฝนแรงข้าวของต้นข้าวเขาไม่ตายแล้วเวลาจะเกี่ยวข้าวเด้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วเขาก็มารายงานพระปานทราบพระปานก็บอกว่าเออดีแล้วพระสามองค์นี้เขาดีพอใช้ได้แต่ก้อนญาติโยมนั่นก็บอกว่าเคยไปถามท่านแล้วท่านบอกท่านไม่ดีท่านยังมียังเป็นท่ายของนิวรณ์อยู่พระปานบอกว่าจริงความไม่ดีของเขานะ่ะมันดีกว่าพวกเราที่ว่าเราดีกันนะถ้าอื่นที่ว่าตัวดีเนี่ยมันยังดีไม่เท่าเขาเลว เขาบอกเข้าเลวเนี่ยเขาดีกว่ามากเขาจะเรารู้จักมีวนแต่คนอื่นไม่รู้จักมีวนคือความชั่วอรามรรดาญาโยมพุทธบริษัทเมื่อเรื่องอุปสรรคในวัดก็ขอยุติพินธรรมีเพราะหมดเวลาแล้วขอลาก่อนเหนื่อยเลือเกินเพราะความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลต้องมีเดียบรรดาเปพุทธศาสนิกชนรับฟังและรับผู้อ่านทกท่านสวัสดี